ทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกัตวานลพันตเท
คัน
ปทักขิเน
จะได้บุญหลาย รางวัลที่หนึ่งนะคันที่หนึ่ง อันนี้สองตัว สองตัวกับสามตัว
ก็อยากส่งยาคู่ขอหน้าไม่นะโยมส่งขอพรยาคู่ได้ ได้อย่างไรเด้อมาไม่ออกเรือเลี้ยงแถวอีกเด้อ ลงปลาอะไรมาส่งยาคู่ส่งมือคนเด้อ
สองมืออัน
พร้อมแล้วทาแป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมาหอดนี่บ่ได้สันเขาเลยเนี่ยฝนตกวัน
โอ้ยพวกแบกอยู่เอา
เอารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง ในเลขท้ายสองตัว
ไม่เอา
รางวัลที่หนึ่ง
เออ สองตัวก็ได้ สองตัวสามตัว
รางวัลที่หนึ่งก็ดี
ปล่อยว่ากระโต
รางวัลที่หนึ่ง
ได้
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
เอาน้ำหอมหน่อยก็ได้เด้อ
ลงหน้า
เอาขันหน่อยพ่อแม่เจ้าค่ะ เอาเราโลด
คันเลี้ยงรางวัลที่หนึ่ง คำน้อยๆเจ้านะเลขสองตัวท้าย
ดังเป็นช่องเลยเด้ออย่าพูดเลยเด้อแถวหน้าแถวหลัง
อันรางวัลที่หนึ่งไงใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่ง
เออบ่ยากดอก
กินยังไง